สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์ครับ กับช่อง Next-Gen Club FORD ครับ และเช่นเคยครับ พบกับผมก็ต้องพบกับ Next Gen Ford นะครับ กระบะที่มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ ที่ออกจากโชว์รูมแบบนี้เลยนะครับ ครบจบในที่เดียวครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ไปวิ่งแต่งนะครับ เราสามารถทำการแต่งรถออกจากโชว์รูมหล่อๆแบบนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถของคุณพี่ยุทธนานะครับ ลูกค้า เอฟ ซี จากจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่ผมจะเดินทางไปส่งมอบให้ในวันพรุ่งนี้นั่นเองสำหรับรายละเอียดของคันนี้นะครับจะเป็นรถรุ่นอะไรแล้วก็มีชุดแต่งอะไรบ้างครับก่อนที่จะไปรับชมกันครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club FORD ของผมด้วยครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมรายละเอียดของตัวรถแล้วก็ชุดแต่งพร้อมๆกันเลยครับไปรับชมครับ สำหรับคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับจะเป็น Next Gen Ford Ranger รุ่น Sport นั่นเองนะครับแต่คันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนั่นก็คือรุ่น Sport ขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับสำหรับราคาจัดจำหน่ายณปัจจุบันนะครับ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับจะมีสีมาให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีขาวครับผมสีบรอนซ์เงิน สีดำสีส้มบวก หนึ่งหมื่น บาทครับและสีเทาดำนะครับที่แต่งหล่ออยู่ด้านข้างผมคันนี้นั่นเองนะครับสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับตอนนี้นะครับยังมีแพ็กเกจนะครับในส่วนของตัวเพิ่มแพ็กเกจ B นะครับบวกจากราคาตัวรถไป สามหมื่น บาทนะครับก็จะได้ในส่วนของตัวเทคโนโลยีต่างๆนะครับก็ยังพอหารถยังมีรถอยู่นั่นเองนะครับโอเคในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับจะมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ สองจุดศูนย์ ลิตรครับให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับและยังมาพร้อมกับซิงเกิลเทอร์โบครับเทอร์โบเดี่ยวที่จะช่วยในเรื่องของอัตราการเร่งแรงม้าแรงบิดต่างๆทำให้เราขับสนุกนะครับขับมันมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านมารับชมในส่วนของมิติด้านหน้าตัวรถแล้วก็ชุดแต่งที่คุณพี่ยุทธนาได้เลือกตกแต่งมาพร้อมกันเลยครับอันดับแรกครับผมขออนุญาตแนะนำในส่วนของตัวไฟหน้า แอล อี ดี C Cam กันก่อนครับสำหรับไฟหน้า แอล อี ดี C Cam นะครับจะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running แบบนี้ครับที่จะส่องแสงสว่างในช่วงของตอนกลางวันครับพร้อมกับระบบการส่องแสงของเขานะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนั่นเองอันนี้ผมได้เสริมความเข้มเสริมความหล่อให้กับไฟหน้าของเราด้วยการใส่ชุดครอบไฟหน้าสีดำด้านแบบนี้ครับก็จะช่วยเพิ่มมิตินะครับของดวงตาของเรา ให้หล่อมากยิ่งขึ้นนะครับ จะสังเกตว่าการติดชุดครอบของผมจะไม่มีการไปบังเส้นสายของ แอล อี ดี นะครับ เพราะฉะนั้นยังคงสามารถใช้งานได้ตามปกตินั่นเอง ต่อมาครับในส่วนของชุดแต่งด้านหน้านะครับที่เห็นใหญ่ๆที่เห็นหล่อๆแบบนี้นะครับคือชุดแต่งแปลงโฉม Custom Raptor วี หก นั่นเอง คันนี้คุณพี่ยุทธนานะครับให้โจทย์ผมมาว่าอยากแต่งรถเป็นสไตล์แบบคุมโทนนะครับผมก็เลยแนะนำในส่วนของตัวชุดแต่งเนี่ยให้เป็นโทนสีดำด้านนะครับเพื่อจะให้ตัดกับมิติของตัวรถสีของตัวรถที่เป็นสีเทาดำแบบนี้ ในส่วนของตัวชุดแต่ง Raptor นะครับจะมาพร้อมกับกระจัง FORD ครับเป็นกระจังหน้า Raptor ครับมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี บนหน้ากระจังทั้งหมด สาม ดวง เป็นสีส้มแบบนี้นะครับสำหรับไฟหน้ากระจังนะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด สอง สีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีส้ม หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวสีขาวนั่นเองนะครับ อักษรคำว่า FORD ครับสามารถสั่งทำสีได้นะครับเบื้องต้นคันนี้คุณพี่ยุทธนาเลือกเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับเพื่อให้ตัดกับตัวรถแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับเราถัดลงมาต่อนะครับในส่วนของตัว กันชนนะครับผมอย่างที่ผมได้บอกไปครับในส่วนของงาน Custom Raptor เนี่ยเราจะต้องทำการถอดกันชนเดิมจากตัวรถออกนะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของตัวงาน Custom เข้าไปนะครับผมในส่วนของงาน Custom ต่างๆนะครับอุปกรณ์เดิมที่มีมาจากตัวรถนะครับอย่างเช่นไฟตัดหมอกเราก็ย้ายมาติดตั้งอยู่ในกันชนใหม่นะครับสามารถใช้งานปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีนะครับที่ Ford ให้มานะครับอย่างเช่นนะครับจะติดเมื่อเวลาความเร็วต่ำขณะที่เราหักพวงมาลัยไปทางด้านขวาครับไฟตัดหมอกด้านขวาก็จะติด หักพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายครับไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็จะติดเมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังไฟตัดหมอกก็จะติดให้ทั้งคู่ด้วยเทคโนโลยีต่างๆยังคงสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับถึงแม้ว่าเราจะทำการแต่งนะครับแต่ว่าที่สำคัญนะครับเทคโนโลยีความปลอดภัยต่างๆระบบต่างๆจะต้องใช้งานได้ตามปกติด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหูลากนะครับก็ยังคงเดิมไว้นะครับแล้วก็คันนี้ในส่วนของตัวสีชายกันชนนะครับคุณพี่ยุทธนาเลือกเป็นสีดำด้านนะครับรวมถึงตัวกันแคลงนะครับก็ทำเป็นสีดำด้านทั้งชิ้นแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคเราถัดกันมาต่อครับในสำหรับมิติฝากระโปรงครับคันนี้คุณพี่ยุทธนานะครับเลือกอัปเกรดเพิ่มเติมในส่วนของตัวอะคริลิกนะครับหน้าฝากระโปรง Ranger นะครับผมจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับผมเพื่อเพิ่มความหล่อให้กับมิติด้านหน้าตัวรถของเราครับรวมถึงมิติฝากระโปรงที่ Ford มีการดีไซน์ออกแบบมาใหม่ครับจะสังเกตว่ามีเส้นสายแบบนี้ครับเพิ่มมิติด้านหน้าให้กับตัวรถ Aerodynamic ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ Ford มีการย้ายที่ฉีดน้ำฝนครับไปอยู่ใต้ฝากระโปรงครับก็จะช่วยในเรื่องของแรงต้านลมนะครับรวมถึงความสวยงามด้วยนั่นเองนะครับเมื่อเรามองเข้าไปนะครับก็จะสังเกตว่า รถของเรานะครับจะให้ความเรียบหรูนะครับแบบนี้เลยนะครับผมโอเคในส่วนของตัวมิติด้านหน้านะครับกับชุดแต่ง Custom Raptor วี หก ที่พี่ยุทธนาได้เลือกตกแต่งต้องบอกก่อนเลยว่าหล่อเท่ลงตัวสุดๆนะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมกันต่อในส่วนของมิติด้านข้างตัวรถกันต่อครับไปรับชมครับ เราตามกันมาต่อครับในส่วนของตัวมิติด้านข้างตัวรถครับอันดับแรกครับ Ford มีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง ห้าสิบ มิลครับสิ่งที่ได้ตามมาครับบอดี้ตัวถังของเรามีความกว้างมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองรวมถึงฐานล้อนะครับก็มีความกว้างตามด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ Ford มีการดีไซน์ในส่วนของตัวด้านข้างใหม่นะครับจะสังเกตว่ามีเส้นสันตัดแบบนี้ครับดีไซน์ด้านข้างให้ดูเป็นเหลี่ยมแบบนี้ช่วยทำให้ตัวรถของเราดูมีความ tough ดูมีความเป็นอเมริกันมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็คันนี้ครับ ชุดแต่ง Raptor นะครับก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อทรง Raptor แบบนี้เลยนะครับเป็นสีดำด้านทั้งชิ้นแบบนี้นะครับในการเก็บขอบชิ้นงานนะครับผมจะใช้เป็นยางแบบนี้นะครับจะไม่ได้ใช้เป็นซิลิโคนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องกังวลในเรื่องของการที่ซิลิโคนจะไปกินกับสีตัวรถนะครับรวมถึงป้องกันน้ำที่จะลงไปโดนวัสดุของชิ้นงานนะครับเพราะฉะนั้นสามารถยืดอายุการใช้งานของชิ้นงานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับจากคิ้วล้อครับเราถัดลงมาต่อครับในส่วนของตัวล้อแม็กครับผม ในส่วนของตัวล้อแม็กครับเดิมในรุ่นของ Next Gen Sport นะครับจะให้มาเป็นขอบ สิบแปด นะครับแต่ว่าคันนี้คุณพี่ยุทธนาให้โจทย์ผมมาว่าอยากได้ล้อที่ใหญ่แล้วก็ล้นออกมานอกตัวรถนะครับผมก็เลยแนะนำนะครับเป็นล้อแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นะครับแล้วคันนี้นะครับออฟเซ็ตของเขาจะอยู่ที่ลบสี่สิบสี่ นั่นเองในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับคุณพี่ยุทธนาจะนำรถเนี่ยไปใช้ในการประกอบธุรกิจด้วยนะครับก็เลยเลือกเป็นยาง เอ็ม ที นั่นเอง คันนี้ผมใส่ให้เป็นยาง เอ็ม ที สามสิบสาม สิบสองจุดห้า นะครับ ยาง เอ็ม ที นี้นะครับสามารถวิ่งลุยตะกุยดินลูกรังได้ดีเยี่ยมด้วยนะครับ แต่ว่าในทาง on road ก็ยังคงสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับสำหรับคันนี้นะครับผมได้ทำการจัดทรงให้นะครับยกหน้า สอง หลัง สอง นะครับ ในส่วนของการ ยกตัวรถขึ้นนะครับผมก็จะแนะนำลูกค้านะครับในการเพิ่มเติมอัปเกรดในส่วนของตัวปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโคลงนะครับเราติดตั้งให้ใหม่นะครับผมเพื่อที่จะไม่มีปัญหาในการใช้งานนะครับลดการกินหน้ายางในการตั้งศูนย์ต่างๆนะครับเพื่อให้หน้าสัมผัสของยางเนี่ยลงเท่ากันนะครับปรับองศาไม่ให้ล้อแบะด้วยนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยยืดอายุการใช้งานของในส่วนของตัวล้อยางและก็ระบบช่วงล่างของเราด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวระบบช่วงล่างของในรุ่น Next Gen Sport นะครับจะได้เป็นแบบโช้คอัพแบบ monotube ด้วยนั่นเองนะครับดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกคู่หลังนะครับผมโอเคต่อมาครับในส่วนของช่องระบายลมแก้มข้างครับมีมาให้ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับ จะมีอักษรคำว่า Turbo นะครับที่เป็นสีเทาแบบนี้นะครับตัดด้วยขอบที่เป็นสีเทาแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นของสปอร์ตเลยนะครับผมต่อมาครับกระจกมองข้างครับดีไซน์ออกแบบใหม่ครับมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นครับฟอร์ดใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยครับให้ไฟเลี้ยวมาที่มุมกระจกมองข้างแบบนี้ครับสำหรับกระจกมองข้างของเรานะครับจะเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะครับผมรวมถึงการปรับแบบไฟฟ้าด้วยนั่นเองนะครับต่อมาครับ Smart Keyless ครับผมในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับผมสามารถเปิดปิดตัวรถได้อย่างง่ายดายครับเพียงแค่เอามือสอดเข้าไปบริเวณนี้ครับก็สามารถเปิดตัวรถได้แบบนี้นะครับหรือเมื่อเวลาเราต้องการล็อกตัวรถครับเราก็สามารถทัชไปที่บริเวณนี้ครับรถของเราก็จะล็อกให้อัตโนมัติครับเบ้ากันรอยมือเปิดครับติดตั้งให้เรียบร้อยครับเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับคุณลูกค้าเลือกฟิล์มเซรามิกครับบานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ นะครับผมก็จะให้มิติความเข้มแบบนี้เลยนะครับผมเราถัดกันมาต่อครับในส่วนของตัวบันไดข้างครับบันไดเหยียบข้างท้ายกระบะที่เป็นสีดำด้านทั้งชิ้นแบบนี้ครับรองรับน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะครับสำหรับรถยกสูงเนี่ยผมบอกเลยบันไดข้างนี่จำเป็นมากๆนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ให้กับผู้ใช้งานหรือแม้กระทั่งผู้โดยสารนะครับในการที่จะขึ้นไปบริเวณห้องผู้โดยสารนั่นเองนะครับผมเราถัดกันมาต่อครับในส่วนของด้านท้ายตัวรถครับผม ในส่วนของตัวด้านท้ายตัวรถผมขออนุญาตแนะนำในส่วนของระบบช่วงล่างกันก่อนนะครับ เมื่อสักครู่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ ระบบโช้คอัพครับเป็นแบบ monotube นั่นเอง ก็จะให้ความรู้สึกที่หนึบแล้วก็แน่นนะครับ รวมถึงกระชับมากยิ่งขึ้นในขณะที่เราขับขี่ด้วยนั่นเองครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ Ford มีการย้ายตำแหน่งของโช้คอัพครับให้ออกมาอยู่นอกแคสซีครับ สิ่งที่ได้ตามมาก็คือฐานล้อที่กว้างขึ้น การเข้าโค้งนะครับ การยึดเกาะถนนที่ดีขึ้น รวมถึงการบรรทุกน้ำหนักที่ดีมากกว่าเดิมด้วยนั่นเองนะครับ คันนี้ได้ทำการนะครับยกหลังขึ้นให้ สอง นิ้วด้วยนั่นเองนะครับ step ความสูงก็จะประมาณนี้ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาครับในส่วนของตัวสติกเกอร์นะครับ อันนี้คุณลูกค้าบอกว่าอยากได้สติกเกอร์ที่เรียบๆนะครับ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เพื่อเป็นการตอกย้ำว่ารถของเราได้ทำการ custom เป็น Raptor นะครับ ผมก็เลยติดตั้งเป็น Raptor นะครับ สติกเกอร์ Raptor นะครับ อันนี้ผมเบิกแท้จากศูนย์ให้เลยนะครับ ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยครับ บันไดเหยียบข้างท้ายกระบะครับ ก็มีมาให้ครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับ อำนวยความสะดวกในขณะที่เราต้องการขึ้นไปหยิบสัมภาระที่อยู่บริเวณท้ายกระบะครับ รวมถึงครอบขอบกระบะครับผม อันนี้นะครับผมภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับสำหรับใครที่ ใช้งานนะครับ เอาไปใช้งานจริงๆนะครับในการบรรทุกนะครับ ตัวครอบขอบกระบะเนี้ยก็จะช่วย save ในเรื่องของริ้วรอยต่างๆ ที่จะมาโดนในส่วนของตัวถังรถนะครับ เป็นแบบพลาสติกแบบนี้ครับ มาพร้อมกับช่อง service ทั้งหมด สาม ช่องครับ ในการติดอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมครับ ไม่ว่าจะเป็น roll bar เหล็กนะครับ หรือว่าการยึดติดสิ่งของหรือการจะที่เราจะผูกเชือกนะครับ เราสามารถเปิดช่อง service นี้นะครับออกมานะครับ จะมีรูให้เรา ใช้งานได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะลดในเรื่องของ สนิมที่จะเกิดขึ้นนะครับ รวมถึงเอาไว้อำนวยความสะดวก เราจะไม่ต้องทำการเจาะตัวรถเพิ่มเติมด้วยนั่นเองครับ โอเค มิติด้านข้างตัวรถก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมกันต่อในส่วนของมิติด้านท้ายตัวรถกันต่อเลยครับ มารับชมครับ ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับ อันดับแรกครับ ผมขออนุญาตแนะนำในเรื่องของตัวฝาท้ายกันก่อนนะครับ ฝาท้ายในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยเขาก็จะมีการดีไซน์ออกแบบฝาท้ายมาใหม่ จะสังเกตว่ามีส่วนเว้าส่วน curve มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ Ford ให้ในเรื่องของสปอยเลอร์เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ต เพื่อเพิ่มความสปอร์ต เพิ่มความหรูให้กับด้านท้ายตัวรถของเรานะครับผม โดยได้รับ ดี เอ็น เอ มาจากรุ่นพี่อย่าง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเอง ไฟเบรกดวงที่สามครับ ถูกย้ายตำแหน่งจากบริเวณหัวเก๋งมาอยู่ที่บริเวณฝาท้ายแบบนี้ครับ ก็จะช่วยให้รถที่มีขนาดเล็กกว่าเราครับ เห็นเมื่อเราเบรกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ รวมถึงมือเปิดที่เป็นแบบพลาสติกแบบนี้ครับ ก็จะช่วยลดในเรื่องของตัวริ้วรอยต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง โลโก้ Ford ขนาดใหญ่ครับอยู่ตรงกลางฝาท้ายครับ มาพร้อมกับกล้องมองถอยหลังครับ อำนวยความสะดวก เพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นให้กับผู้ขับขี่ในขณะที่ถอยจอดด้วยนั่นเองอะคริลิกคำว่าสปอร์ตแล้วก็คำว่า สี่คูณสี่ ครับ รถของเราเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อครับ เพื่อแสดงถึงว่ารถคันนี้นะครับเป็นรุ่นตัวท็อปนั่นเองนะครับอะคริลิกคำว่า Ranger ครับสีดำด้านครับติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับฝังไปกับในส่วนของตัวฝาท้ายของเราด้วยนั่นเอง ก็จะช่วยเพิ่ม texture เพิ่มกิมมิคนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับบริเวณด้านท้ายตัวรถของเราด้วยนั่นเองนะครับเรียกว่า คุณพี่ยุทธนาได้เลือกอุปกรณ์ที่ติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ย ทำให้ตัวรถเนี่ยดูเรียบหรูนะครับไม่รกด้วยนั่นเองนะครับต่อมาครับขออนุญาตแนะนำในส่วนของตัวไฟท้าย แอล อี ดี ครับในส่วนของตัวไฟท้าย แอล อี ดี เนี่ยในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport นะครับเขาจะให้มาเป็นไฟท้าย แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับซึ่งผมแนะนำนะครับว่าไม่ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าไฟเดิมเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราจะเพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบไฟท้ายให้ครับเพื่อเพิ่มมิติเพิ่มความหล่อให้กับไฟท้ายของเราทำให้ไฟท้ายของเราดูสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองต่อมาครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับจะได้ในส่วนของตัวฝาท้ายผ่อนแรงด้วยนะครับที่มีน้ำหนักเบาแบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับคุณสุภาพสตรีนะครับหรือว่า ผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับก็สามารถใช้งานในส่วนของตัวฝาท้ายของเราได้นะครับในการเปิดหยิบสัมภาระต่างๆนะครับกระบะไลเนอร์แท้จากโรงงานติดตั้งให้เรียบร้อยครับอะไรคืออะไรเดิมจากตัวรถที่เราทำการถอดออกก็คืนให้เรียบร้อยด้วยนั่นเอง เท่านั้นยังไม่พอนะครับในรุ่นของ Next Gen Ranger เนี่ย Ford ให้ในส่วนของตัวไม้บรรทัดมาด้วยนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับสำหรับสายงานช่างต่างๆนะครับก็ยังมาพร้อมกับช่อง service ครับที่เอาไว้เสียบในส่วนของตัวอุปกรณ์งาน จับ clamp ต่างๆนะครับในการเลื่อยไม้หรือว่าในการทำงานบนฝาท้ายของเราเนี่ยก็สามารถทำงานได้นะครับเพราะว่าฝาท้ายของเราเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับรองรับน้ำหนักได้นะครับหรือว่าสายแคมปิ้งนะครับก็ สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับจากบริเวณกระบะของเรานะครับของ Next Gen ครับ Ford ยังการันตีมาว่าผู้ใช้งานสามารถใส่พาเลทมาตรฐานนะครับเข้าไปในท้ายกระบะของเราได้นะครับเพื่อประหยัดเวลาในการยกถ่ายสิ่งของต่างๆนะครับหรือว่าช่วยในเรื่องของ ความสะดวกสบายนะครับผม Ford ก็การันตีมาด้วยนะครับสำหรับผู้ใช้งานท่านใดที่เคยใช้ในส่วนของตัวประโยชน์นี้ก็ลองอพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับใช้งานได้จริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับก็ทักมาคุยกันได้นะครับผมโอเคในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของมิติภายในห้องผู้โดยสารและก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้กันต่อเลยครับไปรับชมครับ โอเคครับ เรามารับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในห้องผู้โดยสารนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีที่มีในรุ่นของ Next-Gen Ranger Sport คันนี้กันก่อนครับ อันดับแรกครับผมขออนุญาตแนะนำในส่วนของตัวพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชันครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้น้ำหนักที่เบาครับ ขับง่ายสะดวกสบายนะครับ ในขณะที่รถของเราได้ทำการเปลี่ยนล้อแม็กขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าจะไม่เกิดปัญหาอุปสรรคในการขับขี่นะครับ เพราะว่าพวงมาลัยของเรานะครับจะช่วยลดในเรื่องของน้ำหนักนะครับเมื่อเวลาเราขับขี่นะครับ ให้น้ำหนักเบาครับขณะที่ความเร็วต่ำครับ และที่สำคัญครับหน่วงให้เวลาที่ความเร็วสูงขึ้นนะครับ ให้ความแม่นยำสูงในขณะที่เราขับขี่ด้วยนั่นเอง เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับมาพร้อมกับปุ่มควบคุมครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Adaptive Cruise Control ครับรวมถึงการ เพิ่มเสียงนะครับ ปุ่มปรับมัลติมีเดียต่างๆนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ก็สามารถปรับได้บริเวณนี้นะครับ รวมถึงหน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับขนาด แปด นิ้วนะครับก็มีมาให้ครับแสดงผลในเรื่องของอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำครับระดับความเร็วรอบรถครับระดับความร้อนของน้ำมันเครื่องครับระดับน้ำมันครับรวมถึงโหมดการขับขี่นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคันนี้เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อครับก็จะต้องมาพร้อมกับปุ่ม Drive Mode นะครับที่อยู่บริเวณคอนโซลกลางแบบนี้นะครับผมในการปรับนะครับโหมดการขับขี่นะครับเราสามารถปิดนะครับ ได้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะมาแสดงผลบริเวณหน้าจอหลังพวงมาลัยของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับโหมดปกติครับโหมดประหยัดครับโหมดลากพ่วงครับโหมดถนนลื่นครับโหมดโคลนร่องโหมด sand หรือโหมดทรายนั่นเองนะครับในขณะที่เราขับขี่นะครับโหมดการขับขี่นะครับ two high ไป four high นะครับเราสามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ทันทีนะครับแต่เมื่อเวลาเราต้องการขับในส่วนของโคลนร่องนะครับหรือว่าโหมดที่เป็น four low เนี่ยในทางออฟโรดหนักๆนะครับเราจะต้องทำการหยุดรถครับเปลี่ยนตำแหน่งของเกียร์มาที่เกียร์ N ครับแล้วเราถึงจะเข้าในส่วนของตัว four low ได้นั่นเองนะครับผมเรียกว่าใช้งานง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับมีโปรแกรมสำเร็จรูปมาให้แล้วนะครับใครที่ไม่เคยใช้งานในส่วนของตัวรถขับเคลื่อนสี่ล้อออฟโรดก็สามารถใช้งานอันนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับเพราะว่าระบบจะประมวลผลให้เสร็จเลยนะครับต่อมาในส่วนของตัวหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ครับขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับที่ถูกติดตั้งอยู่ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับอย่างเช่นรถคันนี้นะครับผมได้ทำการ sync นะครับเชื่อมต่อเป็นในส่วนของตัว Android Auto ไว้ให้นะครับในส่วนของประโยชน์นะครับอันดับแรกเลยที่ลูกค้าใช้งานกันบ่อยๆนั่นก็คือในการแสดงผลนะครับแผนที่นั่นเองเราจะไม่ต้องนะครับเปิดแผนที่จากโทรศัพท์แล้วก็ก้มมาดูนะครับเพราะมันจะไม่ปลอดภัยนะครับเราสามารถดูแผนที่จากบริเวณหน้าจอของเราได้เลยรวมถึง มัลติมีเดียต่างๆนะครับในการเปิดเพลงนะครับผมหรือว่า แอปพลิเคชันที่รองรับนะครับในในแอปพลิเคชันนะครับที่รองรับกับตัวรถนะครับเราก็สามารถใช้งานได้ตามปกติด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้นะครับเราสามารถใช้งานผ่านหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ของเราได้ด้วยนั่นเองนะครับพร้อมกับ การ เปิดปิดแอร์เปิดปิด หน้าจอ ที่เป็นแบบเปิดปิด power นะครับผมแล้วก็มีปุ่มลดหน้าจอแสงความเข้มได้นะครับในขณะที่เราขับกลางคืนเนี่ยบางทีแสงหน้าจออาจจะมาบังอาจจะมาแยงตานะครับเราก็สามารถปรับลดแสงหน้าจอได้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคต่อมาในส่วนของตัวแท่นชาร์จ Wireless Charger ครับอันนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับยิ่งถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ แท่นชาร์จของเราจะรองรับนะครับเราแค่วางโทรศัพท์ไปที่บริเวณนี้นะครับผม ในในส่วนของตัว Wireless Charger ก็สามารถทำงานให้แบบนี้เลยนะครับผมใช้สะดวกสบาย สำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด หก หก สี่ ห้า ห้า ครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถรายละเอียดของชุดแต่งต่างๆหรือแม้กระทั่งรายละเอียดของการจัดไฟแนนซ์นะครับทุกอาชีพสามารถเป็นเจ้าของ Next-Gen Ford Ranger ได้ทุกอาชีพเลยนะครับออกรถไม่ยากนะครับและที่สำคัญนะครับตอนนี้นะครับผมจัดโปรโมชั่นร้อนแรงนะครับโปรโมชั่นเดียวกับข้อเสนอในงานมอเตอร์โชว์เลยนะครับสำหรับในรุ่นสปอร์ตเนี่ยก็สามารถใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่หลักหมื่นนะครับหรือเลือกสิทธิพิเศษนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจครับจะเข้ามาพบอาจจะเข้ามาหาผมมาเยี่ยมชมโชว์รูมของเราก็ได้นะครับโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับโชว์รูมที่มียอดขายอันดับ หนึ่งถึงหก ปีซ้อนครับหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็มีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยอย่างคันนี้นะครับคุณพี่ยุทธนาบอกว่า อ่าไม่สะดวกที่จะขับกลับรถกลับบ้านนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ไม่ชินเส้นทางด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงชุดแต่งที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวรถเดิมนะครับ พี่ยุทธนาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้ผมขับไปส่งนะครับ แล้วก็จะไปฝึกขับแถวบ้านเพราะว่ามันค่อนข้างจะโล่งนะครับ ก็ยินดีนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจครับ ไม่ว่าจะเป็น Next-Gen Ford Ranger Next-Gen Ford Raptor Next-Gen Ford Everest ทุกรุ่นครับ เอ็กซ์ แอล เอส Sport Wildtrak Stormtrak นะครับ ก็สามารถทักมาพูดคุยกันสอบถามกันได้ครับ ไม่ซื้อไม่ว่าครับผมเพียงแค่ ถามกันเข้ามาได้นะครับผม และสำหรับวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตเดี๋ยวไปเตรียมตัวนะครับ เก็บรายละเอียดต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อนที่จะส่งมอบให้กับคุณพี่ยุทธนาในวันพรุ่งนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะมี Next Gen รุ่นไหนนะครับ มาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันครับ ก่อนก่อนจากกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next Gen Club Ford ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah. Yeah. Yeah.